สวัสดีครับมีผู้ชมหลายท่านสอบถามเรื่องพม่าเข้ามาว่าแอดมินไม่ทำข่าวพม่าแล้วเหรอครับเรื่องของพม่าแอดมินได้สรุปไปแล้วด้วยเหตุผลมากมายกับบริบทของพม่าหมูเคยค้าม้าเคยขี่นั่นก็คือปลายทางของพม่าการทำข่าวพม่ามันรู้สึกเจ็บปวดแอดมินไม่โอเคกับเผด็จการนี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรามาดูเรื่องราวเงื่อนไขการต่อสู้แม้ว่าเราจะเอาใจช่วยประชาชนของพม่าแต่ว่าจะให้แอดมินเชียร์ชาติพันธุ์อย่างเดียวแอดมินก็ทำไม่ได้ยิ่งเจาะยิ่งค้นคว้ายิ่งลึกยิ่งรู้ว่าเป้าหมายการต่อสู้นี้มันคืออะไรไม่ได้มีเป้าหมายประชาธิปไตยไม่ได้มีเป้าหมายสหพันธรัฐมันก็ยากที่จะสู้กับอำนาจต่อรองของพม่าได้เหตุการณ์ในพม่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากที่แอดมินนี่ประเมินไว้ แต่ว่าเรื่องพม่ารอจุดเปลี่ยนอยู่เหมือนกันตอนนี้ทหารพม่าก็ใจคอไม่ดีนี่มากนักจากสถานการณ์ในยูเครนทหารพม่าได้พยายามขอร้องให้กลุ่มชาติพันธุ์เข้าร่วมในการเจรจาต้องการจบต้องการหาทางออกซึ่งทางออกก็คือพื้นที่และก็ผลประโยชน์ของกลุ่มชาติพันธุ์คงหาใช่สหพันธรัฐไม่อย่างที่เรารู้รัสเซียก็คือผู้สนับสนุนทหารพม่าตอนนี้รัสเซียนี่ติดพันศึกอยู่กับยูเครนรัสเซียถูกคว่ำบาตรโน่นนี่นั่นก็คงมาช่วยพม่าได้แบบไม่เต็มที่ก็เหลือแค่จีนนะครับก็อย่างที่เรารู้เหมือนกันจีนมีความใกล้ชิดกับกลุ่มชาติพันธุ์คชินโกกั้งว้าเมืองลารัฐฉานเหนือปะหล่องอารักันหรือว่ายักษ์ไข่นะครับกลุ่มนี้มีอำนาจต่อรองได้มากขึ้นแน่นอนบางคนเห็นยูเครนที่ได้รับการช่วยเหลือด้านงบประมาณและก็อาวุธนึกถึงชาติพันธุ์ในพม่าสติงเกอร์ชาปลินเอ็นลอทำไมไม่มีใครส่งมาช่วยถ้าชาติพันธุ์พม่าได้มานะครับฐานพม่านี่มีร้องแต่ว่าบริบทของยูเครนกับพม่านี่มันต่างกันยูเครนถูกบุกรุกส่วนพม่าเป็นเรื่องภายในและเรื่องพม่าซับซ้อนกว่ายูเครนนี่เยอะแต่ว่าผลของสงครามยูเครนมันจะส่งผลถึงพม่าด้วยเป็นแน่แท้ คลิปนี้เป็นการคุยกันมากกว่านะครับการที่รัสเซียทดสอบขีปนาวุธติดหัวรบหรือว่าติดตั้งหัวรบร้ายแรงในเรือดำน้ำแอดมินมองว่าเป็นการหงายการ์ดป้องกันตัวเองนี่มากกว่าสะกิดให้สหรัฐอเมริกาแล้วก็เนโต้หันมามองความจริงมีการประเมินจับตาความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานี่อยู่แล้วซึ่งกันและกันนะครับหัวรบร้ายแรงในเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เนโต้ รวมถึงกองเรือมีการติดตั้งเป็นเรื่องปกตินี่อยู่แล้วเช่นกันยังไม่รวมถึงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์นะครับ ICBM Ballistic Missile จากฐานยิงลับทั่วโลกที่แอดมินพูดแบบนี้แค่อยากบอกว่าสหรัฐอเมริกาและก็เนโตมีอาวุธร้ายแรงไม่ใช่ว่ามีเฉพาะรัสเซียกับเกาหลีเหนือนะครับเห็นทดสอบกันจังทดสอบที่ออกข่าวใหญ่โตตะวันตกนี่หวาดผวาโจมตีถึงสหรัฐอเมริกาแต่ว่าความเป็นจริงขีปนาวุธจะรอดไปถึงไหมอันนั้นมันก็อีกเรื่องยิงออกไประบบตรวจจับก็จับได้แล้วละครับแล้วก็จะโดนยิงสวนขึ้นอยู่กับฝีมือต่อให้มี 6,000 7,000 ลูกไม่มีทางจะยิงได้ครบทุกลูกเจอสวนตั้งแต่ลูกแรกโผล่หัวออกมาจากแท่นยิงแล้วละครับ การออกมาพูดเรื่องอาวุธร้ายแรงแล้วก็การทดสอบขีปนาวุธของรัสเซียนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องสงครามโลกแน่นอนว่ารัสเซียหวังผลทางจิตวิทยาหวังผลอำนาจในการต่อรองโดยเฉพาะกับชาติเนโตเล็กๆเพราะว่าเนโตจะทำอะไรเนี่ยต้องขอมติจากชาติสมาชิกแล้วก็จะมีสมาชิกเล็กๆนี่ลังเลเสมอนั่นแหละครับทั้งการช่วยเหลือด้านอาวุธแล้วก็งบประมาณมันชะลอได้ในระดับหนึ่งและการที่รัสเซียพูดถึงอาวุธร้ายแรงมีข่าวว่าอาวุธในคลังของรัสเซียนี่เหลือน้อยเรื่องนี้ไม่ได้เกินความจริงนะครับโดยเฉพาะอาวุธพื้นฐานปืนใหญ่ปืนครกยิ่งยืดเยื้อไม่ดีกับรัสเซียแน่เพราะว่าจริงๆอาวุธของยูเครนนี่หมดไปแล้วตามที่รัสเซียนี่ประเมินไว้แต่ว่ายูเครนนี่ยังสู้ได้เพราะว่าอาวุธจากภายนอกรัสเซียพยายามบอกสหรัฐอเมริกาไม่ให้ส่งให้ยูเครนพอสหรัฐอเมริกาได้ยินปุ๊บนี่ตกใจแล้วครับส่งไปมากกว่าเดิมทำให้กองเชียร์ของรัสเซียนี่ร้องกระจองงอแงหาว่าสหรัฐอเมริกาทำให้สงครามนี่มันไม่จบถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ส่งอาวุธให้สงครามนี่มันจบไปแล้วฟ้องโลกนะครับลืมไปว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยรัสเซียเป็นผู้บุกรุกแล้วก็เป็นคนเริ่ม และการหาว่าสหรัฐอเมริกานี่ต้องการขายอาวุธมูลค่าอาวุธที่สหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนนี่เท่าไหร่แล้วสภาพของยูเครนจะจ่ายไหวไหมไม่มีพ่อค้าคนไหนดีลการค้าแบบนี้เขาแค่ต้องการช่วยเหลือผู้ถูกบุกรุกพอรัสเซียยึดไม่ได้โวยวายงัดอาวุธเก่ามาใช้เอานิวเคลียร์นี่มาขู่พอพม่าเห็นปุ๊บนี่งานเข้าแล้วครับลูกพี่อาวุธใกล้หมดจะขอซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ที่พม่ามีอยู่ก็ล่อยหลอก็เลยหันมาประนีประนอมเบาๆลงไปอันนี้ใครขอข่าวพม่ามาแอดมินทำให้แล้วนะครับยังไงก็กดติดตามกันด้วยก็เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรัสเซียมีเรื่องให้คุยอีกเยอะ